สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุล ซึ่งจะเป็นการศึกษาว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อภาวะสมดุลของระบบ และระบบเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร โดยที่สมาชิกกลุ่มของพวกเราก็จะมีดังต่อไปนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพศรีเลขที่1ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนันทวัฒน์จิตจำนงเลข29ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ นายสิทธิพล แซ่อั้ง เลขที่ 21 ครับ
และผมนาย Ronnarit Padam เลขที่ 2 ครับ โดยปัจจัยที่มีผลต่อภาวะสมดุลจะประกอบไปด้วย 3 ปัจจัย ได้แก่ ความเข้มข้น ความดัน และอุณหภูมิครับ
ความเข้มข้น การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารในระบบสมดุล เช่น การเพิ่มหรือลดความเข้มข้นจะทำให้ระบบเสียสมดุล และระบบจะมีการปรับตัวเพื่อเข้าสู่ภาวะสมดุลใหม่ โดยจะมี 2 กรณี คือ 1. การเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์จะทำให้ระบบเคลื่อนไปในทางตรงข้ามกับสารที่เติมลงไป เพื่อลดปริมาณสารที่เติมลงไปให้น้อยลง 2. การลดความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ จะทำให้ระบบเคลื่อนไปในทางเดียวกับสารที่ลดลงไป เพื่อเพิ่มปริมาณสารที่เติมลงไปให้มากขึ้น เช่น
หากเรามีปฏิกิริยาที่สมดุลอยู่ โดยมี A และ B เป็นสารตั้งต้น และ C เป็นผลิตภัณฑ์ หากเราทำการเพิ่ม A หรือ B ในฝั่งสารตั้งต้น สมดุลจะเลื่อนไปในทางที่ทำให้ฝั่งผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น หากเราทำการเพิ่มความเข้มข้นของ C ซึ่งอยู่ในฝั่งผลิตภัณฑ์ สมดุลก็จะเลื่อนไปทางสารตั้งต้นมากขึ้นนั่นเองครับ ขณะเดียวกันหากเราทำการลดความเข้มข้นของฝั่งสารตั้งต้น คือ A หรือ B นะครับ สมดุลก็จะไปในทางเดียวกันก็คือฝั่งสารตั้งต้น และหากเราทำการลดความเข้มข้นของ C ในฝั่งผลิตภัณฑ์ สมดุลก็จะเลื่อนไปในทางเดียวกันก็คือฝั่งผลิตภัณฑ์ครับ
ความดัน จากความสัมพันธ์ในกฎของบอยล์ที่กล่าวไว้ว่า ณ อุณหภูมิที่คงที่ ปริมาตรของก๊าซที่มีมวลคงที่ จะเป็นสัดส่วนผกผันกับความดันของก๊าซนั้นๆ กล่าวอย่างง่ายว่า ที่อุณหภูมิและมวลของก๊าซในระบบคงที่ ถ้าปริมาณของก๊าซเพิ่มขึ้นความดันจะลดลง และถ้าปริมาณของก๊าซลดลงความดันจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในความดันในที่นี้จึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงปริมาตร เช่น การเพิ่มความดันก็คือการลดปริมาตรของระบบนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงความดันจะมีผลต่อภาวะสมดุลในระบบนั้นจะต้องมีสารอย่างน้อยหนึ่งชนิด มีสถานะเป็นก๊าซ ระบบที่ไม่มีก๊าซอยู่เลย การเปลี่ยนแปลงความดันจะไม่มีผลต่อสมดุลของระบบ โดยเราจะศึกษาผลของการเปลี่ยนแปลงความดันในปฏิกิริยาเคมีที่สมดุลดังตัวอย่างต่อไปนี้ ยกตัวอย่าง ปฏิกิริยาเคมีนี้มี 2A และ B เป็นสารตั้งต้น และ C เป็นผลิตภัณฑ์ โดยสารทั้งหมดเป็นก๊าซ เราจะทำการรวมเลขหน้าดุลของทั้งสองฝั่ง คือฝั่งสารตั้งต้นและฝั่งผลิตภัณฑ์ โดยรวมเฉพาะเลขหน้าดุลของสารที่เป็นก๊าซเท่านั้น จากตัวอย่างเลขหน้าดุลของฝั่งสารตั้งต้นคือ 3 และฝั่งผลิตภัณฑ์คือ 1 หากเราทำการเพิ่มความดัน ปฏิกิริยาเคมีจะเคลื่อนจากฝั่งเลขหน้าดุลมาก ไปหาฝั่งเลขหน้าดุลน้อย คือจะไปฝั่งผลิตภัณฑ์มากขึ้น หากเพิ่มความดัน หากเราทำการลดความดัน ปฏิกิริยาเคมีจะเคลื่อนจากฝั่งเลขหน้าดุลน้อย ไปหาฝั่งเลขหน้าดุลมาก คือจะย้อนกลับมาที่ฝั่งผลิตภัณฑ์มากขึ้น โดยวิธีการเหล่านี้ใช้ได้เฉพาะกรณีที่ปฏิกิริยามีสารที่มีสถานะก๊าซเท่านั้น
อุณหภูมิ ปัจจัยข้อนี้เราจะจำแนกออกได้เป็น2ประเภทครับ คือเราจะดูก่อนว่าปฏิกิริยาเป็นระบบดูดหรือระบบคายความร้อน หากเราทำการเพิ่มอุณหภูมิในระบบดูดความร้อน ปฏิกิริยาจะไปข้างหน้าครับ และหากเราลดอุณหภูมิในระบบดูดความร้อน ปฏิกิริยาก็จะย้อนกลับ ส่วนในระบบคายความร้อนก็ตรงข้ามกับระบบดูดความร้อนเลยครับ เราสามารถเลือกจำแค่อย่างเดียวได้ คือหากเราเพิ่มอุณหภูมิในระบบคายความร้อน ปฏิกิริยาก็จะย้อนกลับ และหากเราลดอุณหภูมิในระบบคายความร้อน ปฏิกิริยาก็จะไปข้างหน้าครับ
ปัจจัยที่มีผลต่อสมดุลเคมีมีกี่ปัจจัยอะไรบ้าง การเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์จะมีผลต่อสมดุลอย่างไร หากเราลดความดันของปฏิกิริยาเคมีที่มีก๊าซอย่างน้อยชนิดหนึ่ง สมดุลจะเลื่อนไปทางใด
จากปฏิกิริยาเคมีข้างต้น หากเพิ่มความดันจะมีผลอย่างไร หากเพิ่มและลดอุณหภูมิในปฏิกิริยาที่เป็นระบบดูดความร้อน สมดุลจะเลื่อนไปในทิศทางใดตามลำดับ